แล้วคราวนี้เราลองไปฟังเสียงของทหารบ้าง เมื่อเช้ามีการสัมภาษณ์ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพูดว่าไงครับ บอกว่าเราจะไม่มีวันรบกับกัมพูชาอย่างเด็ดขาด เราจะใช้วิธีเจรจาเท่านั้น ถ้าจะใช้วิธีเจรจา แล้วซื้ออาวุธไปทำไมวะ ผมก็อยากจะบอกกับพลเอกอนุพงศ์ว่า ถ้าคุณไม่อยากรบ ถอดเครื่องแบบแล้วไสหัวออกไป อาวุธ ของกองทัพภาคที่สองทั้งหมดเป็นเงินภาษีของพวกเรา คุณเอาวางไว้ตรงนั้นแหละ คุณเอาอาวุธวางไว้ตรงนั้น เดี๋ยวผมจะให้กองกำลังประชาชนที่เคยเป็นทหารผ่านศึกไปทำหน้าที่ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะบุกเข้าไปถล่ม แต่เราจะไปแสดงแสนยานุภาพว่า แค่เอากองกำลังของเราไปแค่หมื่นคนก็พอครับ ไม่ต้องเอาไปเยอะหรอกครับ เอาไปยืนให้เต็มแนวชายแดน แล้วให้กองทัพอากาศเอา เอฟ สิบหก ซื้อมาทำไมตั้งหลายหมื่นล้านอ่ะ เอฟ สิบหก ไม่เคยออกรบเลย บินไปทำโซนิกบูมให้หูมันแตกให้หมด นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมว่า เราไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปฆ่ากันนะ เพราะว่าทหารกัมพูชาทหารไทยต่างก็เป็น เพื่อน นะครับเพื่อนบ้านกัน เพียงแต่ว่าเราตกเป็นเหยื่อของผู้นำบางคน ฮุนเซนเขาก็หลอกคนของเขาทหารของเขาสร้างกระแสชาตินิยม เพื่อให้มา ทำให้ภาพของเขาเด่นขึ้น เพราะเขาต้องต่อสู้ทางการเมืองภายใน ของเราก็เช่นกัน รัฐบาลเรา ก็พยายามกดหัวคนไทยรักชาติ พยายามบอกว่าคนไทยที่รักชาติเป็นพวกคลั่งชาติ เพื่อปิดภาพ พวกเขาซึ่งเป็นพวกโกงชาติและขายชาติ เพราะถ้าเขาไม่กดหัวคนไทยที่รักชาติ ความเป็นคนโกงชาติและขายชาติของเขาภาพมันจะเด่นชัดขึ้นทุกที ชาติลุกขึ้นมามากขึ้นมากขึ้น พวกขายชาติพวกโกงชาติ มันจะ อยู่ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นนะครับ เราคงจะต้องช่วยกันเอาความจริงตรงนี้เปิดเผยนะครับให้สู่ สังคมโลก ให้สังคมโลก <coughs> ได้รับทราบนะครับถึงความ เลวร้าย ของ พวกฝรั่งต่างชาติที่จ้องจะเข้ามาหาประโยชน์ นะครับกับ มรดก นะครับ โลกแห่งนี้ ซึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องไปขึ้นมรดกโลกหรอก พวกนี้หาแต่เงิน ญี่ปุ่นเนี่ยตัวดี นอกจากฝรั่งเศสที่จะเข้ามาหาประโยชน์แล้วเนี่ย ญี่ปุ่นเป็นอีกประเทศหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้นะครับปราสาทเกือบทั้งหมดในกัมพูชาญี่ปุ่นสัมปทานไปห้าสิบปีเรียบเลยครับ แล้วที่นี่ก็เหมือนกันปราสาทพระวิหารญี่ปุ่นก็จ้องที่จะได้สัมปทาน นะครับเป็นชาติแรก เราจะเห็นเลยครับว่า ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องผลประโยชน์โลกใบนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ที่ไม่เป็นผลประโยชน์ มันเป็นผลประโยชน์ทั้งนั้น แต่มันไม่ใช่ผลประโยชน์ของคน ทุกคน ที่ควรจะได้ คนไทยทั้งประเทศคนกัมพูชาทั้งประเทศไม่ได้ได้ผลประโยชน์นี้ แต่ผลประโยชน์นี้ไปตกอยู่กับผู้นำ เช่นเดียวกันประเทศต่างๆที่จะเข้ามาหาประโยชน์ บริเวณปราสาทพระวิหารก็เป็นนักธุรกิจนักลงทุนของ ฝรั่งเศส นะครับ ของ ญี่ปุ่นของอเมริกา ประเทศเหล่านี้นะครับที่เข้ามาหาประโยชน์แต่ไม่ใช่ประชาชนทั้งประเทศเป็นนักธุรกิจ นายทุน เราต้องสู้ให้ถูก นะครับเราต้องสู้ให้ถูกคน ผมไม่อยากไปรบกับ ประชาชนกัมพูชา แต่เราจะไล่ ฮุนเซน ว่าฮุนเซนคุณก็ไม่ควรเป็นผู้นำประเทศคุณเพราะคุณมันก็ไอ้ทรราชเหมือนผู้นำเรานั่นแหละ
นั่นเป็น รอบแรกนะครับผ่านไปก็ดูเด็ดเผ็ดมันแต่รู้สึกว่าผู้ชมสำรวมไปนิดนึงหรือเปล่าไม่ทราบ ลองจินตนาการว่านี่คือทำเนียบดูสิครับ แล้วข้างบนเนี่ยก็มีคุณสำราญมีใครต่อใครมีเจ๊ปองแล้วเราจะรู้สึกอย่างนี้แค่นี้เองหรือเอาขอเสียงดังๆนิดนึงครับ เมื่อเช้า เมื่อตอนที่ผมเข้ามาที่นี่นะครับเมื่อตอนที่เข้ามาแล้วมีรปภของที่นี่ก็มีการเก็บธงต่างๆ ก็บอกว่าวันนี้อย่าอย่าเพิ่งเรียกร้องมากนะครับเก็บธงอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยแต่ก็เห็นมีบางคนหลุดรอดออกมาได้นะครับ อ่ะเราจะเข้าสู่การเสวนาในรอบที่สองนะครับซึ่งในรอบนี้นะครับก็ จะมีเรื่องที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์ชาติแล้วก็ผลประโยชน์ที่หลังจากที่ ทักษิณจบไป นะครับทักษิณจบไปแล้วผมเชื่อแน่ๆว่าฮุนเซนนั้นคงยังไม่ได้ประโยชน์อะไรจากคุณทักษิณแต่ว่าหลายคนสงสัยว่ารัฐบาลคุณอภิสิทธิ์กระโดดเข้ามารับในขณะที่ผลประโยชน์นั้นยังเปิดอ้าไว้อยู่นี่ใครจะเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะครับแต่ว่าเตรียมให้ดีนะครับใครที่มีกระดาษปากกา จดนะครับสำหรับคนที่อยากจะถาม ประเด็นมีอีกหลายประเด็นผมเชื่อแน่ๆว่าหลายท่านคงค้าง ค้างคาในใจอยู่อย่างเช่น จะทำอย่างไรดีกับคุณกสิทธิ์พิรมใช่ไหมครับ จดมาเป็นคำถามนะครับจดมาเป็นคำถาม และ ก้าวต่อไปเราจะเดินหน้ากับปัญหานี้อย่างไรใครที่มีคำถามนี้นะครับจดจดมาแล้วก็ส่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปเดินนะครับในรอบที่สองนี้นะครับผมอยากจะขอเรียนเชิญ ท่านอาจารย์ศรีศักดิ์นะครับแต่ว่าก่อนจะถึงตรงนั้นนะครับผมอยากจะ อ่านข่าวหนึ่งให้ฟังนะครับ วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมายักษ์ใหญ่แย่งน้ำมันในเขตทับซ้อนทะเลไทยเขมรนะครับเรามาดูกันนะครับวันที่สิบห้า วันที่ สิบห้า ได้มีการเปิดเผยมาจากผู้บริหารของกลุ่มบริษัท Mitsui Oil Exploration Corp จากประเทศญี่ปุ่นติดตามมาด้วยคณะบริหารจากเชฟรอนคอร์ปจากสหรัฐอเมริกาซึ่งในช่วงนับจากปี สองพันสาม เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้บรรษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานทั้งสองกลุ่มดังกล่าวก็ได้ร่วมกันสำรวจเขตที่ เขตที่สามนะครับเขตที่สามหมายถึงว่าเป็นเขตที่มีน้ำมันเขตที่สามอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้แน่ชัดว่าจะร่วมกันสำรวจเขตที่สี่ด้วยหรือไม่ และยังมีอีกสองกลุ่มนะครับนั่นนั่นก็คือกลุ่ม Inpex Oil และ and Gas นะครับและกลุ่ม Marubeni Oil and Gas Corp จากญี่ปุ่นทั้งคู่ยังมีจาก Total จากฝรั่งเศสและ China National Offshore Oil Corporation จากจีนนะครับซึ่งทำให้ฮุนเซนยังไม่คงยังคงไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะให้สัมปทานแก่กลุ่มใดเห็นชัดๆแล้วใช่ไหมครับตอนนี้มีหกกลุ่มแล้วนะครับหกกลุ่มแล้วแต่ว่า จากการผลักดันของ ของคนไทยนะครับตอนนี้ทำให้ฝรั่งเศสอาจจะถอยไปแต่ว่าญี่ปุ่นยังคงอยู่นะครับเราก็คงจะต้องยืนหยัดกันต่อไป